มื้อนี้เฮามาเที่ยวงานไหลเรือไฟเนาะจ้ะ ก็เลยเห็นเขาเขียนว่าขนมพ่นไฟเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำของเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง ลองซื้อมากินเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดนะจ๊ะ รสชาติมันสิเป็นแนวใด มันสิมีควันออกปากออกดังคือเพิ่นเว้าอยู่บ่ เพิ่นก็มีทีวีเปิดให้เบิ่งนำเด้ ว่าการกินกินแนวใดเนาะ 40 บาทเด้อจ้ะพี่น้องเด้ อันนี้นะ ถ้วยนี้หา
เอากินแบบใดล่ะ
มันก็มีถ้วยน้อยถ้วยใหญ่ มีหลายราคา แต่ว่าต่ำสุดคือราคา 40 บาทเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยจ้ะ
ควันบ่มี <laughs> อ่ะ กินใหม่ กินใหม่ เร็วๆ ควันหายแล้ว
เอาไปติ๊กต็อกอีก ควันออก ควันออกหูดัง สูบยาควันออกหูดัง
เอาแลลิ้น ลิ้นนะเนาะ
เดี๋ยวสูบยาอยู่ ควันออกหูดังอยู่ โอ้ย ควันออกหูดัง มันผีบ้า มันก็กิน
หมดหรือยัง มันหมดหรือยัง หมดแล้ว
เขาเรียกว่าน้ำแข็ง